อ่ะเราติดตามปรากฏการณ์ที่สภา มีอยู่ประเด็นหนึ่งซึ่งเมื่อวานนี้ก็พยายามจะตั้งกระทู้ถามแต่ไม่มาตอบ แล้วก็มีการตามหาถึงขนาดพรรคการเมืองฝ่ายค้านบอกเลย นี่ ถามจนกระทั่งไม่รู้ว่าคนจะอยู่ไปอีกได้นานเท่าไหร่นะรัฐมนตรีแรงงานนะ
รัฐมนตรีแรงงานใช่ไหมคะ
รัฐมนตรีแรงงานสิ เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ พรรคการเมืองก้าวไกลเขาเรียกว่าการขึ้นค่าจ้าง400เป็นหย่อมๆดูเรียกเข้า น้องไบร์ท
เป็นกระทู้ของคุณวรรณวิภาไม้สนบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลค่ะถามท่านรัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งตัวคุณพิพัฒน์ไม่ได้มาตอบกระทู้นะคะคุณวรรณวิภาก็เลยเธอก็พูดอย่างมีอารมณ์ค่ะบอกน่าเสียดายมากรัฐมนตรีมาตอบกระทู้สดทุกกระทู้ยกเว้นกระทู้ของเธอคนเดียวสัปดาห์หน้าก็ไม่มีกระทู้อีกแล้วก็จะปิดสมัยประชุมแล้วน่าเสียดายอยากให้ท่านรีบมาตอบนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้ที่ท่านจะได้มาตอบกระทู้ที่สภาแห่งนี้
ก็กำลังบอกว่าท่านกำลังจะถูกปรับออกเหรอ คล้ายๆอย่างนั้นไหมอ่ะ
ค่ะ
ที่น่าเสียดายมากนะคะที่ท่านรัฐมนตรีมาตอบกระทู้สดทุกกระทู้ยกเว้นกระทู้ของดิฉันเนี่ยเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์หน้าก็ไม่มีกระทู้อีกค่ะท่านประธานแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปิดสมัยประชุมกันอีกแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายอะค่ะก็อยากให้ท่านรีบมาตอบนะคะเพราะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้ค่ะของท่านที่ท่านจะได้มาตอบกระทู้ในสภาแห่งนี้นะคะพวกเรายังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกันอีกนานนะคะแต่ท่านจะเป็นรัฐมนตรีถึงวันไหนก็ยังไม่รู้เลยก็อยากให้ท่านมาตอบมันมีประเด็นอย่างนี้ค่ะท่านประธานในเมื่อไม่มีกี่วัน2วันที่แล้วค่ะมีการ มติจากคณะกรรมการค่าจ้างนะคะปรับในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำนะคะเป็น400 บาทปรับเป็นกลุ่มธุรกิจซึ่งมันไม่เคยมีในประเทศไทยมาก่อนค่ะการปรับค่าจ้างขั้นต่ำแบบนี้ประเด็นแรกคือปรับแค่ธุรกิจที่เป็นโรงแรมและ
ก็อย่าไปเข้าถึงคำถามเลยเพราะท่านปรีไม่มาท่าน อภิปรายนำได้เล็กน้อยแล้วก็เดี๋ยวไว้ค่อยถามรัฐมนตรีแต่ว่าผมไว้ท่านอาจจะถามให้ตอบในละกิจจาก็ได้นะครับนะครับ
ถ้าท่านนายกได้ยินข่าวนี้แล้วท่านตกใจแล้วนะคะก็ช่วยให้รัฐมนตรีมาตอบกระทู้ต่อสภาแห่งนี้ด้วยเพราะว่านี่อาจจะเป็นกระทู้สุดท้ายของท่านจริงๆค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
นั่น อะไรนายกตกใจ อ๋อ คุณวรรณวิภาแซะนะ เพราะเรื่องค่าจ้างเนี่ยนายกเป็นคนพูดตอนที่ออกมาครั้งแรก
ค่ะ
ที่บอกไม่ได้ออกมาน้อยมากปรับขึ้นจำได้ไหม
ค่ะ
นายกบอกตกใจนะ
ใช่นั่นโอ๊ย
โอ้ยใช่ไหม
ค่ะ
นี่เราเห็นใช่ไหม พูดถึงเรื่องค่าจ้างซึ่งจะเสนอครม.ไม่อาทิตย์หน้าก็อาทิตย์ถัดไปแล้วก็จะประกาศ ให้เป็นของขวัญวันสงกรานต์
มีผล
10 จังหวัดในบางพื้นที่
ก่อนสงกรานต์ ค่ะ
อ่ะเราไล่ดูที่ท่านตรีพิพัฒน์รัชกิจประการเมื่อวานนี้ติดภารกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะ 10 จังหวัดที่จะนำร่อง แต่ทีนี้มันมีเงื่อนไขว่าต้องเป็นกิจการโรงแรม 4 ดาวขึ้นไป และต้องมีลูกจ้าง 50 คนขึ้นไปนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำถึงจะอยู่ที่ 400
ทั้งนี้ทั้งนั้น
กรุง ค่ะ
หมายถึงว่า มันต้องเข้าเงื่อนไขข้อนี้ก่อนนะ
ใช่
เฉพาะกิจการโรงแรม4ดาวขึ้นไป
และคุณต้องมีลูกจ้าง50คนขึ้นไปด้วยค่ะ
และกิจการโรงแรม4ดาวขึ้นไปที่มีลูกจ้างมากกว่า 40-50 คนขึ้นไปอยู่ในพื้นที่เหล่านี้
10 จังหวัดแต่มันเฉพาะเขตยกเว้นภูเก็ตที่ทั้งจังหวัดลองไล่ดูกรุงเทพเนี่ยจะเฉพาะเขตปทุมวันกับเขตวัฒนาก็คือต้องเป็นโรงแรม4ดาวลูกจ้าง50คนในเขตปทุมวันกับเขตวัฒนาเท่านั้น
เพราะฉะนั้น วัฒนาก็สุขวิท
ค่ะ
ปทุมวันไม่ต้องพูดถึง แต่โรงแรม สาทรนี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เขตที่กำหนด
สีลมเขตบางรักนี่ก็ไม่ได้
ค่ะ
ยกตัวอย่าง ออเรนเตนนี่ก็ไม่เกี่ยว
ค่ะ
ยกตัวอย่าง เฉพาะภูเก็ต
ที่ทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัด แต่แน่นอนนี่พี่ไม่ได้เก็บเอาไว้ บรรดาผู้ประกอบการในพื้นที่เขาก็ออกมาบ่นนะน้องไบรท์
ค่ะ
ว่า ไม่เป็นธรรม ผู้ประกอบการในหลายพื้นที่ เป็นต้นว่ากรณีที่ที่หาดใหญ่สงขลาก็ยังอ่านเจอ
ค่ะ
ว่ามันไม่เป็นธรรม ถึงแม้เรามองจากคนทั่วไปอันนี้ต้องฟังเขานะ เขาบอกว่ามันจะต้องไม่อย่างนี้มันก็เหลื่อมล้ำสิ โรงแรมที่มีขนาดที่มันเล็กกว่านี้ ก็ได้เปรียบ โรงแรมขนาด4ดาวขึ้นไปลูกจ้าง50คนขึ้นไป ทั้งที่สภาพการแข่งขันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ได้ถึงขนาดจะต้องได้เปรียบขนาดนั้น ขนาดนายกสมาคมโรงแรมนะโรงแรมไทยยังแสดงความเห็นเลยนะว่าเป็นการเหลื่อมล้ำนะ ก็คงจะมีการตีความกันในทำนองว่า เราอาจจะมองมุมหนึ่งอย่างก้าวไกลเขามองก่อนหน้าว่าไอ้พื้นที่เหล่านี้กิจการนี้
มัน 400 อยู่แล้วใช่ค่ะ
มันจ้างเกินอยู่แล้ว จ้างเกินอยู่แล้ว แต่ก็ต้องไม่ลืมนะว่าจริงๆค่าจ้างขั้นต่ำ มันไม่ได้มีผลเฉพาะขั้นต่ำนะ ประกาศออกไปมันจะมีผลขั้นต่อไป นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
หมายถึงคนที่มีค่าจ้างมากกว่านี้ก็จะปรับเพิ่มขึ้นอัตโนมัติ
ค่ะ
บรรดาผู้ประกอบการในพื้นที่เหล่านี้ แต่ จะต้องรับภาระสูงขึ้นเขาบอกเขามีผลกระทบ และจะทำให้เขาเสียเปรียบ อ้าวมันก็มีมุมนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี อันนี้ก็ต้องฟังรอบด้านหรือท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง แต่ภูเก็ตเขาไม่มีปัญหามั่ง หรือยังไงน้องไบร์ท ภูเก็ตค่าครองชีพสูงด้วยใช่ไหม